มาแล้วครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาซุยริวไปเก็บคะแนนนะฮะในโหมดดวลเรียลไทม์นะครับ จะบอกไว้นะฮะว่าซุยริวนี่คือแบบก็เป็นตัวโหดเอาเรื่องอยู่นะตัวหนึ่งนะครับในโหมดดวลเรียลไทม์นะครับ เตะทะลุโล่ปู่บอมหมดนะครับ แล้วถ้าไปเตะคอเกียโลเนี่ยยิ่งแล้วไปเลยฮะ กระจุยไปเลยนะครับแถวหลังโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ผมจะเลือกสามตัวแรกเป็นซุยริวอัศวินขับเคลื่อนแล้วก็โกเคสึนะครับ บีบให้เขาแบนอัศวินขับเคลื่อนน่ะ นะครับ โอเคเขาแบนอัศวินขับเคลื่อนละ ต่อไปเราก็เลือกโซนิกทัช แล้วก็โจเซ่นะครับ ต้องให้เขาแบนทัชอ่ะเออ บีบ บีบฮะ บีบ เราแบนยุงเข้าไปฮะ ไม่ต้องการไล่โจมตีโอเคเขาแบนทัชละ มาดูมาดู ผมจะเล่นเป็นคอเกียโลนะ ใครจะเล่นคออะไรผมก็ไม่สนนะเอออุ้ยเขาเล่นคอเกียโลเหมือนกันด้วย นี่แหละฮะ ยิ่งเห็นผลเลย เดี๋ยวไปดูกัน มา โอเค เปิดมาเป็นโซนิกผมได้ ulti ก่อนนะครับ สับใครดี เอ่อ สับหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วกันนะฮะ ต้องรีบเคลียร์แถวหลังนะครับ เพราะว่าเขาเอาโจเซ่กับทัดมาไว้ข้างหน้า ตัว damage หลักไม่มีตัว ulti ข้างหน้านะครับ มีแต่ข้างหลัง ตามด้วย โอเค ยังเป็นอาวุธสองดาวอยู่นะ ถ้าเป็นสามดาวนี่ผมไม่ได้ ulti เลยนะ มา มาดูซุยริวนะครับ ulti ไปเลย ปั๊บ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 เขาให้ดูดิ ดูเลือดแต่ละตัวดิ นี่แค่ยังยังไม่มี stack นะครับ เราดู turn สองเลย ทัตสึมากิเขา ulti สวนมาครับ ก็ยังเป็นอาวุธสองดาวอยู่นะ เออ อีกอย่างก็ทัตสึมากิในโหมดนี้โคตรโกงเลยนะครับ ฮิวเลือดแต่ละทีเต็มหลอดเต็มหลอด เกิน เดี๋ยวผมต้องรีบเคลียร์โจเซ่เขาดีกว่า ไม่งั้นโดนฟอสชิวระเบิดรัวๆนะเนี่ย ตอกส้นโจเซ่ไปฮะ ยุงเข้ามา ตายไหม ตายนะฮะ ถ้าไม่ตายยุงผมตายนะ เยโลเขา ulti มา น่าจะไม่มีอะไรแล้วฮะ turn นี้ โซนิกก็ สับหมาเข้าบ้านไปเหมือนเดิมนะครับ สับเข้าไปฮะ ติดไม่ย่อท้อสองรอบแล้ว มา คราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนเขาก็ ulti สวนขึ้นมานะครับ ปั๊บเข้ามา มา มา มาดูซุยริวของเรานะครับ เอา ชิบหายนะ <laughs> ลืมดูลูกไฟ โอ้ อะไรครับเนี่ย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ผิดพลาดทางเทคนิคครับ ไม่ได้ดูลูกไฟตัวเองเลย จะทำอะไรเนี่ย ยุงก็เกือบตาย จะแพ้ไหมเนี่ยตาเนี่ย โอ้โห โกเค็ตสึเขา ulti มายุงผมตายแล้วเนี่ย ไม่ ulti นะฮะตอกส้นมา เก็บไว้ให้เกียโร ulti นะครับบึ้มเข้ามาเอ้ยแต่ยุงผมยังไม่ตายนะ โอเคมา มาได้ ulti แล้วฮะ สับหมาฟ้าบ้านแมนไปเลยเก็บไปครับ มามาดูซุยริวนะดูเลือดโกเค็ตสึนะครับเต็มหลอด ulti ไปฮะปั๊บดูดิ เกือบตายนะฮะ เลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยุงเข้าไปซ้ำเรียบร้อย เป็นไงฮะขนาด damage ตัวเดียวนะเนี่ยถ้าได้ ulti สามตัวเน้นๆนี่คือแบบน่าจะตายเลยนะเพราะว่าผมใส่เป็นเซตนักดาบนะครับ ถ้าโซนิกผมไม่ตายก็โอกาสชนะสูงอยู่นะ เกียโล ดูเลือดฮะเด้งขึ้นมาโอเคเต็มหลอด ไม่ตายนะสับทัดไปเลยครับถ้าเก็บทัดได้ชนะถ้าไม่ได้แพ้ เรียบร้อยฮะชนะแล้วกัน ขอชนะแล้วกันนะฮะ จะยอมไหม เขายอมแพ้ไปนะฮะ มามาดูตาที่สองครับเราก็ยังได้เล่นซุยริวอยู่นะ โซนิกเราได้เปิดก่อนให้ได้เปิดก่อนสามตัวเลยสับยุงไปเลยแล้วกันนะฮะไม่ต้องเล่น ซุยริวเข้ามา ulti ฮะหนึ่งแสนยุงเข้าไปเลยเก็บเกียร์โลได้ไหมไม่ได้นะยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไม่มี stack นะ เดี๋ยวรอดู turn สองเลย เพราะบ้านแมนเขา ulti มาตัดลูกไฟนะฮะแต่เสียใจด้วยผมใช้ลูกไฟไปหมดแล้วนะครับไม่มีให้ตัดนะ ทัตสึมิกิเขา ulti สวนขึ้นมา โกเค็ตสึไม่มีลูกไฟก็ตอกหน้าให้ยุงเข้าไปเลยโจมตียังไม่ตายนะ ก็เก็บวัคซีนแมนไปเลยไม่งั้นโดนฟอสชิลแตกรัวๆนะฮะ ก็จะเป็นผมที่แตกเองนะถ้าไม่รีบเก็บวัคซีนแมนเขาอะ รับแรงกระแทกจากอัศวินขับเคลื่อนฮะปาดมามีใครเสียชีวิตไหมยังไม่มีนะ มาเข้าสู่ turn ที่สองนะครับสับหมาฟ้าบ้านแมนเขาไปเลยแล้วกันนะฮะ ติดไม่ย่อท้อหนึ่งรอบมาดูมาดูมาดู turn สองของซุยริวฮะปั๊บปั๊บปั๊บเขาให้ดูดีขนาดเลือดสองหลอดของเกียร์โลเนี่ย เกือบตายนะฮะ ยุงก็เก็บงานไปเลยครับ หมาเฝ้าบ้านแมนเขาก็ ulti ตัดลูกไฟมาฮะก็เสียใจด้วยนะไม่มีลูกไฟให้ตัดนะครับ สงสารหมาเฝ้าบ้านแมนเขามากเลยนะฮะ ไม่มีลูกไฟให้ตัด เอ่อตอกส้นใส่อัศวินขับเคลื่อนไปฮะ จะได้ปาดไหม turn นี้เก็บได้ปะเนี่ยโอ้โหเลือด ไม่ตายนะครับโอ้โหเด้งมาอีก หืม ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร มา ปาบเข้ามาฮะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นก็ยังไม่มีใครตายเหมือนเดิม โซนิก สับหมาเฝ้าบ้านแมนไปติดไม่ย่อท้อเป็นครั้งที่สองนะฮะ ซุยริวเก็บงานไปฮะ เกือบตาย ปาบเข้าไปแปดหมื่น แล้วก็ยุง น่าจะให้ยุงปาด อัศวินขับเคลื่อนนะเนี่ยปาดทัดไปเลือดก็เด้งเหมือนเดิมลืมนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราก็ตอกหน้าไปให้หนึ่งที แล้วก็ยังเหลือเกียร์โลนะฮะ ชี้หน้าเข้าไป เก็บได้หรือเปล่าฮะ เก็บได้อยู่โอเค เก็บได้นะครับ น่าจะเรียบร้อยฮะ เข้าสู่ turn ที่สี่ โซนิกเก็บงานครับไม่มีใครตายสักตัวเลยนะเนี่ย มาฮะ รอบสุดท้าย เดี๋ยวพามาดูรอบที่เขาใช้คอปู่บอมนะเปิดมาโซนิกสับทัดไปเลยแล้วกันนะฮะยุงเข้ามาไล่โจมตีทัดเกือบตายนะฮะ ดูซุยริวปาบก็ให้ดูดิขนาดมีโล่นะโจซีกับนักมายากลเขาอะเหลือครึ่งหลอดทุกตัวนะครับ เป็นไงฮะ ยุงปาดโจซีไปเลยโล่แตกเรียบร้อยครับ เก็บทัดเข้าไปได้ก็สบายใจมานิดนึงแล้วฮะ หน้าแดงอันติขึ้นมาครับติดฟอสชิลไปทั้งหมดสองตัวเลยนะ ตามด้วยปูบอมอันติมา ทำเป็นเล่นนะเนี่ยถ้าเล่นเป็นนานๆโดนฟอสชิลระเบิดรัวๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ตูมโอ้โหระเบิดมาแสนห้า เกือบตายนะครับ เห็นไหม ขนาดเหลือโจซีตัวเดียวยังเกือบตายนะเนี่ย มาฮะอัศวินเขาปาดมาหนึ่งแสน ยังไม่มีใครตายนะ สับโจซีเขาไปเลยฮะโล่แตกแล้วยุงก็เข้าไปซ้ำมามาดูซุยริวน่าจะเก็บงานนะฮะ โล่ไม่แตกแต่ตัวตายไปแล้วครับเป็นไงฮะมีสแต็กเรียบร้อยครับ ตานี้ก็ชนะละดูทรง มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าเอาเรื่องเลยนะในโหมดนี้ ถ้าใครมีก็ลองหยิบมาเล่นดูนะครับใช้ได้เลยนะ หรือว่าใครที่ยังเก็บไม่ครบก็ ค่อยๆเก็บนะครับครบแล้วค่อยมาลองนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ตัวนี้ แล้วถ้าตาไหนเขาทะลึ่งแบนซุยริวผมผมก็โอกาสแพ้สูงนะเพราะว่าผมใส่ความเร็วไปให้มันอะแล้วของความเร็วผมก็ไม่มีนะครับถ้าตัดตัวไหนตัวหนึ่งไปที่ผมใส่ความเร็วให้น่ะคือแพ้นะฮะ ดูหันตีไปโล่แตกยุงเข้าไปซ้ำ แล้วก็ปาดไปฮะ ซุยริวจะได้ปิดงานไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย ขอดูลูกเตะอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ยังไม่ตายนะครับ มายังไม่ตาย โซนิกสับไปก็น่าจะติดไม่ย่อท้อนะครับโอเคติดไม่ย่อท้อนะ ไปฮะซุยริว ปิดงานสวยๆไปครับ ปาบเข้าให้เรียบร้อยครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับซุยริวในโหมดนี้โหดมากเลยนะใครที่มีแต่ว่ายังไม่ได้ลองเนี่ยไปลองดูนะครับแนะนำเลยนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ